สนับสนุนโดย Mitsubishi Heavy Duty ช่วงโปรไม่มีกั๊ก วันนี้พี่เอนจอยกับพี่จูนจะพาไประเบิดกระเพาะที่ไหนต้องติดตามชมให้ได้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ และแล้วนะคะก็มาถึงช่วง
โปรไม่มีกั๊กที่เราสองคนนะคะ จะพาไปตะลุยร้านบุฟเฟ่กัน
ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่
คริสตัลบาร์
ค่ะวันนี้นะคะจูนจะพาคุณผู้ชมไปกินชาบูไต้หวันค่ะ
ชาบูไต้หวัน
ใช่ชาบูไต้หวันค่ะ Enjoy
มีด้วยเหรอคะพี่จูน เอนจอยเคยกินแต่ชาบูญี่ปุ่นน่ะ
โห Enjoy บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยน้องจะไม่พลาดนะคะเพราะว่าร้านที่พี่จะพาไปกินเนี่ยชื่อว่าร้าน Fufu Shabu เป็นบุฟเฟ่ชาบูไต้หวันที่แรกๆของไทยเลยก็ว่าได้
โอ้
ร้าน Fufu Shabu ตั้งอยู่บริเวณชั้น 4 โซนวีรันดา ในโครงการคริสตัลพาร์คเลียบทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ใครที่นำรถมาสามารถนำมาจอดในโครงการได้เลย
และตอนนี้นะคะเราสองคนก็อยู่ทางด้านหน้าของร้าน Fufu Shabu ชาบูไต้หวันค่ะ
พี่จูนคะจะบอกว่าที่นี่เนี่ยเขามีน้ำซุปด้วยกัน6แบบค่ะพี่จูน
โอ้ยเยอะมาก
ซุปแรกค่ะซุปไต้หวันซุปพริกไทยดำค่ะแล้วก็ซุปยาจีนซุปหม่าล่าแล้วก็ซุปต้มยำค่ะแล้วก็ซุปเห็ดหอมมังสวิรัติค่ะ
ค่ะ 4 ค่ะ 5 ค่ะ 6 ค่ะ นี่โอ้ยจอเยอะมาก
นี่ยังไม่หมดค่ะมีซุปมาใหม่อีก2ซุปค่ะพี่จูน
ฮะ ซุปอะไรคะ
ซุปฮ่องเต้ค่ะแล้วก็ซุปฮ่องเฮา
อะไรคะ โหเยอะมากๆเลย
นี่พี่จูนยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีก
ใช่
เยอะมาก
ยังมีอีกซุปค่ะที่ยืนอยู่ข้างหนู
รู้แล้วค่ะซุปอะไร
ซุปอะไรคะ
ซุปเปอร์สตาร์คือฉันเองค่ะ
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
อ่ะเราใช้ทำไมคะตามเข้ามาเลย
ร้าน Fufu Shabu เป็นชาบูสไตล์ไต้หวัน ที่เน้นไปที่ความหลากหลายของซุป และประเภทของอาหารที่มีให้เลือกมากมาย โดยเฉพาะผักที่นี่เขาจะมีให้เลือกมากกว่า 10 ชนิดสำหรับเนื้อสัตว์ก็จะมีทั้งลูกชิ้นธรรมดา ลูกชิ้นไส้ชีส เนื้อหมูสันใน สันคอ สันนอก เบคอน และเนื้อไก่สำหรับใครที่ชื่นชอบอาหารทะเลก็ยังมีให้บริการ ทั้งปูม้า ปลาหมึก หอย และที่สำคัญที่นี่เขาจะให้เราปรุงน้ำจิ้มตามแบบที่เราชอบเองสำหรับเด็กที่มาทานเขาก็จะมีแพนเค้กและสายไหม ให้ลูกค้าได้ทำเองอีกด้วยค่ะ
อันนั้นคืออะไรอ่ะพี่จูน
ทาดา มีหมูตุ๋นซีอิ๊วค่ะเพื่อนๆน่ากินมากอาจจะตักให้ดู นี
โอ่้
เรื่องนี้น่ากิน แล้วก็จะมี ทางด้านนี้นะคะ จะมีหอยตลับผัดพริกเผาค่ะแล้วก็ผัดหมี่ทรงเครื่องนั่นเอง
อันนั้นกินอ่ะ
น่ากินมาก และจะรอใช้อยู่ทำไมล่ะจ๊ะไปกันเลย
ไปค่ะ
ว้าว Enjoy มีหลากหลายเมนูมากๆเลยอะ
โอ้โห นี่ค่ะท่านผู้ชม เมนูที่อยู่ตรงร้านบุฟเฟ่ต์เมื่อกี้ค่ะพี่จูน
ค่ะ
เยอะมากๆ
เมนูที่อยู่ตรงหน้าเราทั้งหมดราคาเท่าไหร่คะ Enjoy
499 บวกบวกค่ะ
จริงเหรอ
รวมทุกอย่างค่ะ
service charge ด้วย
Yes sir โอเคพี่จูน เรามาดูน้ำซุปกันดีกว่า
น้ำซุปที่อยู่ตรงหน้าจูนะคะคือน้ำซุปหม่าล่าค่ะ
พี่จูนคะ หม่าล่าหนูไปสอบถามเจ้าของร้านมาเขาบอกว่า
ค่ะ โอ้อะไรดูมีข้อมูล
หมาเนี่ยแปลว่าชา
ค่ะ
ส่วนล่าเนี่ยแปลว่าเผ็ด
แล้วรวมกันแปลว่า
มันเกิดอาการเป็นเผ็ดจนลิ้นชา
เผ็ดแบบ ลิ้นชาอ๋ออะไรประมาณนี้แล้วส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นน้ำซุปไต้หวัน
ค่ะ
ค่ะของ Enjoy บ้าง
อันนี้จะเป็นซุปฮองเฮาค่ะ จะเป็นซุปมะเขือเทศนะคะส่วนอันนี้ซุปฮ่องเต้จะเป็น้
จ้า ฮ่องเต
ซุปซุกี้โบราณค่ะ
ว้าว
น่ากินไหม
น่ากินมากๆแต่ส่วนเวลาของทางร้านในการกินบุฟเฟ่ชาบูไต้หวันนะคะเวลาอยู่ที่1ชั่วโมงกับ45นาทีถือว่า
โห
เยอะมากเลยนะ
เยอะนะคะพี่จูน
ใช่ค่ะ
เอางี้ เรามาลงมือในการกินดีกว่าค่ะ
อ่ะ หุยเผ็ดจัดจ้านมากๆเลยจนน่าจะชอบนะลองชิมดู
ไหนคะพี่จูนขอชิมหน่อย
ชิมเลยมีช้อนไหม
มันจะเผ็ดจนลิ้นชาจริงเหรอคะเจ๊
เป็นยังไงบ้างคะ Enjoy
มันก็แอบเผ็ดแต่เผ็ดไม่มากอะค่ะพี่จูนมันไม่ได้เผ็ดเหมือนพริกทั่วไปธรรมดา มันเผ็ดอารมณ์เหมือนคล้ายๆพริกแห้งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อต่อไปเป็นน้ำซุปไต้หวัน เฮ้ย กลิ่นน้ำซุปมันเหมือนกับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวที่มันแบบหอมๆอ่ะ
ไหนคะชิมค่ะ
อ่ะชิมชิมอะไรอ่ะ
อันนี้คือน้ำซุปฮ่องเต้ค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้าง
มันเป็นซุปมะเขือเทศใช่ไหมพี่จูน มันก็จะได้กลิ่นมะเขือเทศอะฮ่องเฮาใช่ไหมคะ
อันต่อไป ฮองเฮา
ฮ่องเฮาค่ะ อันนี้ฮ่องเฮา อันนี้จะมีความเผ็ดหน่อยๆค่ะพี่จูน แต่ไม่ถึงกับเผ็ดมากนะคะ ไม่เหมือนกับน้ำซุปของ
อ
หม่าล่าค่ะ
ื ม น้ำซุปมีความเผ็ดจัดจ้านมากๆเลยค่ะแต่ว่ามีความหวานมันๆหมูนิ่มมากๆเลยค่ะเรียกเลยว่ากลมกล่อมแล้วก็ลงตัว
นี่ค่ะ
เลย
ขอพูดถึงรสชาติของน้ำจิ้มอันนี้นะคะ บอกเลยว่ารสชาติเขาเนี่ยออกหวานนิดหน่อยกลิ่นงาอร่อยมากค่ะ กินกับซุปหม่าล่าไปแซ่บเวอร์ Oh my god น้ำจิ้มมันเด็ดจริงๆค่ะ
กรอบมากๆ
พี่จูนคะ
ค่ะ
กินชาบูเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องตบด้วยของหวานค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ ไม่ได้มีแค่แปะกวยนะคะพี่จูน
ค่ะ
นี่ค่ะพี่จูนยังมีไอศครีมของมูเว่นพิกนะคะ แล้วก็ฮาเกนดาร์กด้วยค่ะ
น่ากินมาก
สุดยอดค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะบอกเลย
ๆจะบอกว่าเห็นพวกเรากินบุฟเฟ่แบบมีความสุขแบบนี้นะคะแน่นอนค่ะเราก็อยากให้เพื่อนๆมีความสุขแต่อยากรู้ใช่ไหมคะว่าโปรโมชั่นจะเป็นยังไงงั้นไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
กติกาก็ง่ายมากค่ะ แค่แชร์ภาพร้าน Fufu Shabu จาก Facebook รายการลิ้นติดโปร เราก็มีบัตรทานอาหารฟรี1ใบสำหรับ 2 ท่านมอบให้ทันที อย่าลืมเปิดเป็น Public ด้วยนะคะ ทางรายการจะประกาศผลใน Facebook รายการ แชร์กันเยอะๆนะคะ